Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็จะได้มาพบกับคุณครูกนิษฐาทัพมอญหรือที่เด็กๆเรียกว่าคุณครูนายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าตาวิเศษนะคะ และในเนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูนายก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการ กำจัดขยะให้ถูกวิธีนะคะ ทบทวนนะคะเด็กๆ จากที่เราเคยเรียนมาแล้ว เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าขยะเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็คือขยะอะไรคะ ถังสีเขียว ขยะอะไรคะ ขยะเปียกเก่งมากค่ะ ถังสีเหลืองนี่เราเรียกว่าขยะอะไรคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ อ่ารูปสามเหลี่ยมที่เด็กๆเห็นเนี่ยคะ เราเรียกว่าขยะรีไซเคิลนะคะเด็กๆนะคะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์สีเหลืองสัญลักษณ์แบบนี้ถังสีเหลืองเมื่อไหร่ เราจะนำไว้ใช้ใส่กับขยะรีไซเคิลนะคะ ส่วนขยะสีแดง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เป็นขยะประเภทอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นขยะประเภทขยะอันตรายนะคะ ขยะอันตรายเนี่ยเราจะใส่ในถังสีแดงๆนะคะ จะมีสัญลักษณ์ที่เด็กๆเห็นนี่นะคะ ส่วนถังสุดท้ายสีฟ้า นะคะ ขยะอะไรเอ่ยคะ จำได้ไหมเอ่ย ค่ะ เราจะใช้สำหรับใส่ขยะทั่วไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าถังทั้งสี่ชนิดเนี่ยมีไว้ใช้สำหรับใส่ขยะชนิดใดบ้าง เด็กๆก็เลือกใส่ให้ถูกนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการกันนะคะลูก อ้าว สำหรับชนิดแรกนะคะก็คือขยะทั่วไปถังสีฟ้าที่เด็กๆเห็นนะคะเวลาที่เราไปตามปั๊มน้ำมันสถานที่ต่างๆนะคะเขาก็จะมีถังสำหรับแยกขยะไว้ให้แต่ถ้าเป็นการอยู่ที่บ้าน นะคะที่อยู่ที่บ้านเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีถังขยะไว้รองรับขยะที่บ้านเราทุกบ้านใช่ไหมคะอาจจะไม่ได้มีสีนี้แต่เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าขยะชนิดไหนบ้างที่เด็กๆเนี่ยสามารถเอาไปทิ้งได้แบบทั่วไปเลยนะคะก็อย่างเช่นเศษกระดาษนะคะที่เด็กตัดเล่นใช้ในบ้านนะคะเศษกล่องเล็กๆที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เศษถุงขนมไหมคะถุงขนมที่เด็กๆรับประทานเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเปลือกลูกอมขนม ต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่ง ไอศครีมเด็กๆทานเนื้อไอศครีมหมดแล้วนะคะไม้ไอศครีมที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะไปใส่ในถังซึ่งเรียกว่าถังขยะทั่วไปนะคะเราจะแยกไปใส่ในถังสีฟ้านี่นะคะ นะคะแล้วมาดูนะคะว่าขยะชนิดไหนที่เด็กๆจะต้องกำจัดต่อไปนะคะ อ้าว อันนี้คือขยะอะไรคะเด็กๆสีเขียว ขยะเปียกนั่นเองนะคะถ้าเราเห็นรูปสัญลักษณ์ที่ถังนะคะก็จะมีรูปอของเศษอาหารอยู่ขยะพวกนี้โดยมากจะเป็นขยะเปียกจากการรับประทานอาหารเศษอาหารนะคะอย่างเช่นผักที่คุณแม่ทำกับข้าวแล้วก็จะมีเศษผักที่ไม่สวยงามหรือมีส่วนที่ใช้ไม่ได้นะคะนะคะอยู่แล้วก็อาหารที่เด็กๆทานไม่หมด ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวโจ๊กหรือข้าวพวกนี้เราก็จะถือว่าเป็นขยะเปียกทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ผักผลไม้ที่อาจจะอยู่ในตู้นานๆแล้วรับประทานไม่ได้แล้วนะคะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องกำจัดทิ้งไปนะคะ หรือ นะคะเศษขนม นะคะเศษขนมของเด็กๆเนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นเศษอาหารนะคะก็คือเป็นขยะเปียกนะคะตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นขยะพวกนี้คือเมื่อเราทานไม่หมดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กๆไปโยนทิ้งสาดทิ้งเลยก็ไม่ได้นะคะจะต้องไปทิ้งในที่ที่เขาเตรียมเอาไว้ถ้าเป็นที่บ้านของเด็กๆเองนะคะก็ควรจะใส่ถุง นะคะใส่ถุงให้เรียบร้อยมีถังแล้วก็ใส่ถุงให้เรียบร้อยกรองเอาน้ำออกก่อนนะคะบางบ้านก็จะมีตะกร้าสำหรับที่จะเวลาเราเทขยะลงไปเนี่ยให้น้ำเนี่ย กำจัดทิ้งไปก่อนแล้วเหลือแต่เศษนะคะแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้นำไปทิ้งนะคะบางบ้านอาจจะใช้วิธีการมีหลุมเปียก นะคะคือเอาไปใส่ในหลุมเพื่อที่จะฝังกลบหรือใส่ถุง แล้วก็ไปแยกใส่ในถังที่เทศบาลแถวบ้านเราจัดเอาไว้ว่าเป็นถังสีเขียวแบบนี้ก็ไปใส่นะคะซึ่งเขาจะมีวิธีกำจัดที่ไม่เหมือนกับขยะ ทั่วไปที่เราที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะเด็กๆลำดับต่อไปนะคะ ขยะอะไรคะสีเหลืองๆนี่ จำได้ไหมเอ่ย ค่ะ ขยะรีไซเคิลนะคะ ขยะรีไซเคิล ขยะพวกนี้ก็คือเป็นขยะที่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ หรือนำกลับมาแปรรูปได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่กำจัดโดยวิธีการนำไปเผาทิ้ง นะคะ หรือเอาไปทิ้งไว้ปนกับขยะเปียกนะคะ เพราะว่าการกำจัดไม่เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งของพวกนี้เด็กๆสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นขวดนมถังพลาสติกนะคะ เด็กๆก็อาจจะสามารถนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้เห็นไหมคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัด แล้วเราปลูกต้นไม้หรือใส่เป็นแจกันดอกไม้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นขวดนะคะ ขวดน้ำอัดลมนะคะ เราก็ประดิษฐ์เป็นของใช้ได้อีก อันนี้ที่คุณนายนำมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นกระปุกออมสินนะคะ ที่ทำจากขวดน้ำ แต่ถ้าเด็กๆไม่ได้นำมาประดิษฐ์แบบนี้เราก็แยกเอาไปทิ้งในถังที่ เขาเก็บเอาไว้สำหรับขยะรีไซเคิลก็คือถังสีเหลือง หรือไม่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่แยกขยะใส่ในถุง นะคะ ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะนำไปทิ้งให้เทศบาลเขานำไปกำจัด นะคะ เราจะไม่ทิ้งปนกับขยะชนิดอื่นนะคะ เด็กๆ อ้าวขยะลำดับสุดท้ายของการกำจัดขยะนะคะ มีอะไรบ้างคะที่เป็นขยะอันตรายสีแดงๆเลย ที่เด็กๆไม่ควรจะไปจับด้วยนะคะ แต่ให้รู้ว่านี่คือขยะอันตรายนะคะ หลอดไฟ นะคะ ถ้าหลอดไฟหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็จะถอดออกแล้วก็นำไปทิ้ง นะคะ แต่ก่อนที่ท่านจะทิ้งเนี่ยนะคะ ก็จะต้องนำไปใส่ถุงซะก่อนนะคะ เราจะไม่ไปทิ้งปนกับขยะรีไซเคิลที่เป็นกระดาษที่เป็นขวดแก้ว ขวดแก้วกับหลอดไฟที่เป็นแก้วเนี่ยเราทิ้งแยกกันนะคะ เพราะขวดแก้วเนี่ยเขาสามารถนำไปรีไซเคิลได้ แต่ถ้าเป็นขยะประเภทหลอดหลอดไฟพวกนี้นะคะเด็กๆเราไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เพราะถือว่าเขามีสารที่อันตรายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะทิ้งเด็กๆก็ต้องใส่ถุงให้เรียบร้อย หรือบอกคุณพ่อคุณแม่ใส่ถุงให้เรียบร้อยก่อนนำไปทิ้งนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือแยกเอาไว้เลยให้ให้เขาได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นขยะอันตรายนะคะถ่านไฟฉาย นะคะถ่านไฟฉายก็ถือว่าเป็นขยะอันตรายนะคะ เด็กๆนำมาเล่นไม่ได้นะคะลูก ถ้าถ่านไฟฉายนั้นหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ เช่นเดียวกันเวลาทิ้งเราก็จะต้องใส่ถุงหรือใส่ภาชนะที่แยกออกไปนะคะ อันนี้อาจจะไกลตัวเด็กๆสักหน่อย แต่ว่าเราก็เรียนรู้เอาไว้นะคะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งเด็กๆเคยเห็นขวด ที่ ใส่ ยาฉีดมดฉีดแมลงไหมคะ อ่าขยะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นขยะอันตรายเช่นเดียวกันนะคะเวลาคุณพ่อคุณแม่จะทิ้งเนี่ยท่านก็จะแยกไปไว้อีกที่หนึ่งแล้วเมื่อถึงแม้ว่าจะหมดแล้วเนี่ยเด็กๆก็ไม่ควรนำมากดเล่น นะคะไม่ได้ควรนำมากดเล่นได้อีกนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะที่คุณอาจจะขอนำเสนอก็คือเป็นขยะที่เด็กๆเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยตัวนี้อยู่ใกล้ชิดตัวเราแต่ก็ถือว่าเป็นขยะอันตรายเลยนะคะ อะไรคะเด็กๆจากภาพรูปอะไรคะ แมสนะคะหรือผ้าปิดจมูกเรานั่นเองนะคะแล้วก็ถุงมือนะคะทุกพวกนี้นะคะเป็นวัสดุที่ช่วยป้องกันเราจาก อันตรายจากเชื้อโรคแต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราใช้แล้วเขาก็จะกลายเป็นขยะอันตรายทันทีนะคะเดี๋ยวคุณครูนายจะมาสาธิตวิธีการ ทิ้ง แมสที่เด็กๆใช้อยู่ทุกๆวันนะคะลองมาดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ อ่าเด็กๆคะ ขยะชิ้นที่คุณนายว่านี่ก็คือแมสใช่ไหมคะปกติเนี่ยเวลาเราออกไปไหนเดี๋ยวนี้เด็กๆจะต้องสวมแมสตลอดเวลาใช่ไหมคะลูก นะคะวิธีการสวมเราจับแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วขยับให้ให้ตรง นะคะ และเมื่อเด็กๆกลับออกมากลับมาจากข้างนอกไปข้างนอกกลับมาแล้วแล้วก็แมสเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะเอาแมสออกมาแล้วเด็กๆก็เอาทิ้งใส่ถังขยะได้เลยนะคะลูกมันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะคะเชื้อโรคที่เราได้รับมาหรือมันติดอยู่บริเวณหน้าแมสเนี่ยก็จะไปแพร่กระจายสู่คนอื่นได้นะคะ เด็กๆดูตั้งแต่วิธีการถอดแมสนะคะเด็กๆจับที่หูอย่าจับตรงนี้นะคะเด็กๆจับที่หูนะคะจับที่สายคล้องแมสนะคะลูกที่หูนี้นะคะ จับเอาออกมานะคะ พอออกมาจากหน้าเด็กๆแล้วนะคะถ้าเด็กๆไม่สามารถที่จะถือได้ก็ให้วางแต่ตอนนี้คุณครูนายสาธิตคุณครูนายจะถือนะคะ เด็กๆจับอย่างนี้แล้วให้เด็กๆนำปลายสองข้าง นะคะ มาทบกัน อย่างนี้เห็นไหมคะ แล้วก็พับอีกครึ่งนึง นะคะหลังจากนั้นก็ กดพับอีกครึ่งนึง เห็นไหมคะเป็นแบบนี้แล้ว แล้วมันยังเหลือสายคล้องที่เป็นหูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกมันยังยาวไปหนูก็พับอีกชั้นหนึ่ง นะคะพับลักษณะนี้แล้วสายที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเด็กๆก็นำมารัด นะคะม้วนไปม้วนมาแบบนี้นะคะเราก็จะได้ ขยะที่เป็นแมสหนึ่งอันแล้วพอได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งถังขยะเลยนะคะเพราะว่าถ้าใครใครเขามาเก็บเนี่ยมันอันตราย นะคะเชื้อโรคที่อยู่ในนี้อาจจะไปปะปนกับสิ่งอื่นๆแล้วคนที่เขามีหน้าที่ทำความสะอาดหรือเก็บขยะเนี่ยก็จะได้รับเชื้อโรคไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาถุงก่อนนะคะถุงพลาสติกถ้าเราใช้อยู่ที่บ้านเราเองนะคะจะเป็นถุงพลาสติกหูหิ้วถุงพลาสติกอะไรก็ได้แต่ให้เป็นถุงพลาสติกหรือถุงกระดาษก็ได้นะคะอันนี้ครูดีคุณครูนายเตรียมมาจะเป็นถุงที่เป็นถุงซิปล็อกนะคะ แกะถุงออกนะคะแล้วเราก็เอาขยะเนี่ยใส่ลงไปนะคะ เราอาจจะรอให้ของคุณพ่อคุณแม่ของคนอื่นๆในบ้านเนี่ยให้หลายๆอันก่อนเพื่อที่จะได้ไม่เปลืองถุงตัวนี้ด้วยแล้วเราก็ปิดซิปนะคะแต่ถ้าเป็นถุงมัดธรรมดาเด็กก็มัดปากแล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะแล้วหลังจากที่เด็กๆจับแมสพับใส่ถุงเรียบร้อยแล้วสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือเด็กๆจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ได้จับเชื้อโรคจากแมสไปแล้วนะคะเด็กๆก็กดเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือแต่ถ้าอยู่ที่บ้าน แต่ถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ใกล้ ที่ล้างมือเด็กๆก็สามารถใช้น้ำสบู่ล้างมือได้ตามปกติเลยนะคะล้างมือให้สะอาดอย่างที่เราเคยเรียนรู้กันมาแล้วนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นการกำจัดขยะที่ใกล้ตัวเด็กๆมากที่สุดเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะ หลังจากที่เรามาเรียนรู้ถึงวิธีการ กำจัดขยะ นะคะประเภทต่างๆเท่าที่เราจะสามารถทำได้ด้วยตัวของเด็กๆเองไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของโรคที่เกิดจากขยะ นะคะเด็กๆคะรูปในภาพนี้ในภาพนี้เห็นเด็กๆสองคนไหมคะ ตอนนี้กำลังมีเชื้อโรคอยู่รอบๆตัวเขาเลยเชื้อโรคพวกนี้มาจาก การหมักหมมของขยะส่งกลิ่นมานะคะแล้วก็เชื้อโรคที่อยู่ในขยะเนี่ยก็จะฟุ้งกระจายไปในอากาศด้วยทำให้เด็กเนี่ยที่ได้รับกลิ่น นะคะจากเชื้อโรคการกระจายของเชื้อโรคเนี่ยทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจเด็กๆอาจจะไออาจจะจามนะคะทำให้ เกิดอาการหวัดได้นะคะเพราะว่าเชื้อโรคพวกนี้จะเข้าสู่ทางเดินหายใจของเรานะคะ อีกโรคหนึ่งก็คือโรคภูมิแพ้นะคะซึ่งตอนนี้คุณนายก็ทราบว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยจะเป็นโรคภูมิแพ้อยู่ภูมิแพ้ส่วนหนึ่งมาจากขยะด้วยเช่นกันนะคะการหมักหมมของสิ่งสกปรกที่อยู่ในในบ้านเราแล้วก็ไม่ได้รับการกำจัดที่ถูกวิธีเนี่ยก็ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็ต้องรักษาระวังตนเองด้วยนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงก็คือกำจัดขยะซะรักษาบ้านเราให้สวยให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ อีกโรคหนึ่งใกล้ตัวเด็กๆมากเลยก็คือโรคผื่นคันนะคะการฟุ้งกระจายของขยะหรือการกำจัดขยะไม่ถูกวิธีเช่นนำขยะไปเผา นะคะควันที่เกิดจากการเผาฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผาเนี่ยก็จะฟุ้งกระจายไปในอากาศ นะคะทำให้เด็กๆที่ได้รับ สิ่งละอองที่ฟุ้งกระจายในอากาศเนี่ยมาสัมผัสกับผิวของเรานะคะก็จะทำให้เด็กๆเกิดอาการผื่นคันนะคะแล้วก็ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจหรือภูมิแพ้อย่างที่คุณนายกล่าวมาแล้วสองโรคเบื้องต้นนะคะ อีกโรคหนึ่งที่มาจากขยะก็คือโรคท้องเสียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการที่เราไปทิ้งขยะแล้วขยะเนี่ยกองสะสมกันเป็นเวลานานนะคะ ก็จะมีแมงวันเนี่ยเข้าไปตอมนะคะ จากขยะ แล้วตัวเจ้าตัวแมงวันตัวน้อยๆพวกนี้น่ะ มันก็บินมาตอมอาหารที่เด็กๆรับประทานอีกนะคะ มันก็จะนำเชื้อโรคที่ติดมาจากกองขยะเนี่ยมาสู่อาหาร แล้วเราไม่ทราบใช่ไหมคะว่าแมงวันเขามาตอมตั้งแต่เมื่อไหร่ พอเด็กๆเผลอทานอาหารเหล่านี้เข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเด็กๆ แล้วก็จะทำให้เด็กๆท้องเสียได้นะคะ อ้าว แล้วถ้าบางคนเนี่ยติดเชื้อมากๆ จากการท้องเสียมากๆ อาการมีมากขึ้นเนี่ย เราก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยตัวร้อนไม่สบายเป็นไข้ได้นะคะ เชื้อพวกนี้มาจากขยะทั้งสิ้นเลยนะคะ เชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียนะคะ จะสะสมอยู่ในอาหารที่ที่บูดเน่านะคะ อของที่ถูกทิ้งเอาไว้นานๆนะคะ พวกนี้ก็จะมีแบคทีเรียมีไวรัสสะสมอยู่ เมื่อมันฟุ้งลอยเข้ามาในอากาศเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆกำจัดขยะอย่างถูกวิธีนะคะ เราได้เรียนรู้วิธีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีแล้วเรานำไปใช้แล้วเนี่ยเด็กๆก็จะปลอดโรคปลอดภัยจากสิ่งต่างๆเหล่านี้แน่นอนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาย ก็ได้ให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีตามวัยของเด็กๆ ซึ่งเราสามารถทำได้นะคะ เป็นสิ่งใกล้ๆรอบตัวเรา แล้วก็เมื่อเรากำจัดอย่างถูกวิธีแล้วรู้จักวิธีการดูแลแล้วเนี่ย คุณนายก็เชื่อว่าพวกเราก็จะปลอดโรคติดต่อที่เกิดจากขยะเช่นเดียวกันนะคะ ฝากอีกเรื่องสุดท้ายก็คือว่าการรับประทานอาหารในข้อเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยคะเรื่องของการท้องเสียเนี่ยให้เด็กๆระวังนะคะ อาหารที่มีแมลงวันตอม เด็กๆพยายามอย่ารับประทานนะคะ ไม่งั้นเราจะเกิดโรคท้องเสียอย่างที่คุณนายบอกนะคะ สำหรับวันนี้คุณนายก็มีเรื่องจะฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ